โมทนาในน้ำใจของพ่อออก แม่ออกมือนี่เจ้าคณะอำเภอเมืองกมา เจ้าคณะอำเภอหัวตะพานกมา นี่คือเพิ่นมาซอยกัน มาให้กำลังใจพ่อออกแม่ออก หลวงพ่ออยากมามือปิดแต่มันมาบ่ได้ เพราะ อยู่กรุงเทพแต่ที่บินมาเมื่อนั้นแต่ผู้เพิ่น จึงขออนุโมทนาเด้อ ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข อย่าได้มีทุกข์โศกโรคไข้ไข้เจ็บ ญาติโยมทั้งอยู่ไกลอยู่ไกลมามื้อนี้ ก็ถือว่าได้มาทำบุญพิเศษ ได้ทำบุญกับพระคนเขาปฏิบัติกับญาติโยมคนเขาปฏิบัติถือว่าได้บุญอันสูงส่ง หลวงพ่อจึงขออนุโมทนาอีกวาระหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ ทุกข์อย่าได้มี ขอให้มีแต่โชคดีมีชัยมาไปตลอด ปี 2566 มันจะไปแล้ว บัดนี้ 2567 มันสิมา ก็ขอให้พอออกแม่ออกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพภเวนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ได้เรื่องอะไรเป็นยังไงตัวนี้
เอาวันนี้เมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวัชรวิสุทธิ์
พอโตไปไหน
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10
คุณพ่อเพิ่นไปอยู่ปทุมราชค่ะอยู่สวน
เมตตามาเป็นประธานในการออกรับบิณฑบาต
ค่ะ
โอ้ มีลูกก็ไปส่ง
อนุโมทนาสาธุเด้อครับ
เพิ่นเกษียณแล้วค่ะเพิ่นอยากไป
พอไม่ออก
ธรรมชาติแล้วค่ะ
ที่มาอุปถัมภ์ประถากวันนี้นอกจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาแล้วยังมีทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หัวตะพาน หลวงพ่ออำเภอเมือง อาจารย์หลวงพ่อพระครูศรีสมาจารคุณ นอกจากนั้นหลวงพ่อจากรองเจ้าคณะอำเภอ ผู้สิงห์พระครูไพโรจน์ จากวัดบาง การอุปถัมภ์บำรุงภัตตาหาร ขออนุโมทนาบุญแด่ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านเหล่าฝ้าย บ้านดงบังวัดดงบังพี่น้องทั้งบ้านกรุงชัย วัดกรุงชัยวัดปนนชีพี่น้องชาวบ้านนนชี บ้านน้องกบยอด บ้านนุ่นจาน ชาวบ้านนุ่นจานเสาเหล่าน้องย่าง คณะโรงเรียนจากเทศบาลอำนาจ วัดปัดชิม ทางพนาบ้านวัดโสลีพี่น้องชาวบ้านนาแสดง บ้านโคกกลางบ้านน้องยางก็มา ใส่ผาเนี่ยน้องยางนะผู้ใดเราเห็นกอบปีก็ได้ มีผ้าสบายเสียง อนุโมทนาสาธุเด้อพี่น้องบ้านน้องยาง
เมื่อเบิดแล้วบ่มือ
ร่วมทำบุญด้วย 2,000 บาทเอาโรงทานตำบักหุ่งมา
ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิป มันเต็มบาทแล้ว เอา
โอ้วันนี้ถือว่า ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ เจ้าวาดวัดจักรวรรดิที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
ใช่
10ท่านได้เมตตามาเป็นประธานอดีตผู้สมัครสสเขต
เดี๋ยวว่าเพิ่นจะจัดการดอก
1 น้องแป้งก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยชื่อซึ่งถือว่าเป็นลูกหลาน ชาวอำเภอลืออำนาจเป็นลูกสาวของท่าน ไพศาลจันทวาราอดีตสสจังหวัดอำนาจเจริญ แต่วันนี้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับพี่น้องชาวอำเภอลืออำนาจวันนี้คุณแม่นายก อดีตนายกเทศบาลตำบลอำนาจคุณแม่พรสินพลเดชมาเสมอเสมอ ท่านดร.วิรพรเชื้ออำก็มาทุกวันวันนี้อาจารย์ศรีพรว่านก็ได้มาเพิ่นว่า วันนี้มาชดเชยให้มาครับ แต่มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาโรงทานจากพี่น้องชาวบ้านหนองยางโรงทานตำบกหุ่ง โรงทานไก่ย่าง65 ปี
ถ่ายมื้อเดียวนั่นล่ะ
70 ปีด้วย ขอให้แด่ น้องสาวผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายมื้อเดียวถ้าเบิ่งในเพจวัดเอา
วีระทองคำวันนี้มา อย่างร่ม อย่างไก่ ปิ้งไก่ย่างถวายพระเจ้าพระสงฆ์ถวายผู้เข้าทนาบุญกับพี่น้องทุกคน แต่คณะลูกหลานโรงเรียนจาก เทศบาลอำนาจก็ดีหรือวิทย์ก็ดีวันนี้มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ความอุปถัมภ์ บำรุงส่งเสริมกิจการงานพระศาสนาวันนี้เป็นวันที่ 20 เป็นวันพระ ขึ้น8 ค่ำเดือนอ้ายญาติโยมพี่น้องบ้านเฮาอันว่าตามหีตามข้องตกฤดูเดือนอ้ายสายลมมะนาวหน่วง เดือนนี้ตกบางส่วงสังโฆเจ้าเพิ่นเข้ากำ
เดี๋ยวเพิ่นสิส่งให้
เข้ามาพากันเข้าทำบุญตักบาตรปริวาสซอยอยู่สู้คำศาสนาถ้าเป็นอย่างนี้ยังใส่ชุดขาว ยังให้ความอุปถัมภ์บำรุงอย่างนี้ ถือว่าสืบอายุของพระพุทธศาสนาก็ไม่หมดไปจากพื้นแผ่นดินไทย วันนี้ทุกคนทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุโมทนากับทางท่านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนผู้ช่วย ซึ่งถือว่าเป็น กองหนุน ถ้า กองทัพถ้าขาดเสบียงจะเดินไปไม่ได้จะดำเนินการไปไม่ได้อันนี้ก็ขออนุโมทนากับแม่ครัว ของชาวบ้านอำนาจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ได้แล้วบอกพี่ให้ส่งให้เขาไลน์เด้อ
ตั้งแต่วัน
ไปส่งเขาเพจอันนี้
ที่ 14 ผลัดเปลี่ยนกันไปพักผลัดเวรผลัดหน้าที่กันมา อำนวยความสะดวกในด้านเสบียง วันนี้ ได้มา เป็นกำลังจนกว่างานจะแล้วเสร็จไปอีก 3 วัน วันนี้วันที่ 20 อนุโมทนากับเจ้าวาดวัดดงบังท่านรองเจ้าอาวาส ฝ่ายซ้ายแล้วก็ฝ่ายขวา อันนี้มาร่วมใส่บาตรด้วยหลวงพี่ง้อก็มาอ๋อมาทุกปีเพิ่นเนี่ย ไปดีที่ไซก็เห็น แล้วก็อนุโมทนากับทาง ลูกหลานทางพี่น้องจาก หนองบัวลำพูพี่น้องจากบ้านเค็งใหญ่ ที่มา ถวายภัตตาหารมาใส่บาตรในวันนี้ หลังจากใส่บาตรแล้วครูบาอาจารย์ก็นิมนต์มา ฉันภัตตาหารที่หน้าอุโบสถ ค่อยๆบินไปออกไม่ออก ค่อยๆบินไปใจเย็นๆนึกถึง คุณงามความดีบุญกุศลสาธุเด้อเข้าของข้าพระเจ้าเขาดังดอกพบเมืองแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้ได้พบศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าพ้นเถิด ขอให้ได้เป็นเจ้าวาดสืบต่อวิชาหลายพุทธองค์ อายุพุทธา
นั่งเก้าอี้ไม่ไง มันบ่ปวดแอวเนาะ
วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วพี่น้องที่อยู่ใกล้ที่มาทุกวันกับพี่น้องแห่งใต้น้องไผ่ บ้านบางยางน้องหอมาเป็นประจำทุกปีมาร่วม
ทำบุญให้เพิ่นเด้อ
โมทนาสาธุ ใจศาสนา ที่ได้มา ใส่โอกาส
ลงผมกันนะ
มาร่วมทำบุญ ตักบาตรด้วยใส่บาตรด้วยวันนี้แม่ขาวก็หลายหลาย
อ้วนอยู่ก็บ่ได้บ่ทั้งนี้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ใกล้สิฮอดแล้ว
ท่านก็มี
เอามือเขามาเนี่ยมือเขามาเนี่ย
อนุโมทนากับ
เพิ่นบ่ให้ใส่ของให้ใส่แต่เงินเพิ่นว่า
สาวท่านสสไพศาลอดีตสส จังหวัดอำนาจเจริญโยมนภา จันทมาลาวันนี้มาร่วมทำบุญตักบาตรวันที่ 23ถึงจะเป็นวันสิ้นสุดโครงการ
โอ้ยอมเลยอำนาจมาหลาย
มีการใส่บาตรแต่แม่บ้านก็มา ร่วมทำบุญตักบาตรด้วย โมทนาสาธุกับทุกท่าน ร่วม ของเจ้า
เมื่อยสิ
พี่น้องชาวหนองบัวลำพูวันนี้มาจาก
มาแลกใส่เงินเด้อ
อำนาจเจริญอำเภอพนา
มาแลกใส่ปัจจัย
ถือว่ามาเป็นประจำทุกปี
เฮ็ดหลายอย่างครับ
ทำบุญตักบาตร ถวายข้าวของ
เอากล่องข้างในวะกล่องอยู่ใต้ ก็แล้วบัง
บาทแรกใส่ปัจจัยเด้อ
ใส่มา บาทแรกเงินเด้อบาทแรกเงินบ่มีเงินบ่ใส่บ่เป็นหยังลูก
พวกนักเรียนต้องมาใส่บาตรเยอะๆ
ใจ
เรียนอยู่ไหน
เราโต ถ้าเราโตหัวน่ะเรียนหนังสือเก่งแค่นั้นหลวงพ่อ
หนู
ใส่หรอ มาแล้วมาแล้ว
บาทแรกปัจจัย
บาทแรกใส่บาทเงินนะลูกเด้อบาทสองยังใส่ขัดอัน เออ
เอาได้
ถ้าหลวงพ่อโตหัวเรียนหนังสือเก่งนะลูก
เก่งจัง
ถ้าว่าหัวดี บาทแรกใส่เงินนะลูกเด้อ บ่มีบ่ถ้าใส่บาทสองเอาลูกเอ้ย บาทแรกใส่เงิน
บาทแรกใส่เงินบาทแรกใส่เงิน
โรงเรียนไหนนี่โรงเรียน ฮะ เทศบาล
บาทแรกใส่เงินเด้อบาทแรกใส่เงิน เอาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่นี่ หลวงพ่อมาแล้ว
เที่ยงบ่ใหญ่ อ้าวใส่
เอาเดี๋ยวเพิ่นย่างมา
ย่างมาย่างมาดอกลูกคนย่างมา
เก่งเก่ง
ใส่ปู
เก่งเด้อ เรียนหนังสือเก่ง
เอาไหม เอาใส่ลูกเอาใส่ลูก
เก่งเด้อ หลวงตาตาลายแล้ว
บาทแรกใส่เงินเด้อ
เอาใส่
โอ้ยคุณเน่าเด้อ
เอาสิ บอก เอามาหลวงตาสิเอาหมดน่ะ ใส่ให้หมดน่ะ ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อ เรียน อยากเป็นพยาบาลบ่
บาทแรกใส่เงินนะลูกนะ
โทษที
มาแรกใส่ตังค์
บาทแรกใส่เงินถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ครับครับ ครับใส่เท่าไหร่ก็ได้ลูก
เรียน
บาทแรกผมไม่มีนะครับแป้งมันจะไหน
แม่ก็ได้ดีใจนำเด้อ
สาธุด้วยสิ
อย่าเฮ็ดให้พ่อแม่ก็ดีใจเด้อ
สาธุด้วยครับ ครูมิตรครูบอกอย่างนี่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  นี่
เอาใส่ก็ได้เอา เอาใส่กับเพิ่นเด้อ หลวงปู่เขาให้ใส่แต่เงินเขาว่ามันบ่หนัก
มาแรกใส่เงินบาทแรกใส่เงิน
เอาบาทแรกใส่เงินนะคะลูกบาทแรกใส่เงินลูก ไม่เป็นไร
<laughs>
โอ้ ไปกินเด้อหลวงปู่ใส่เงิน
เอา
ถ่ายวิดีโอนะครับ หย่อนแสง
บอแล้วไหมล่ะเอาพูดเลย
บาทแรกใส่เงินเด้อเด็กๆเด้อ
บาทแรกใส่ตังค์มัน
บาทแรกใส่ไม่มี
บ่มีเงินนมมือเอาสิก็ได้
ในกระเป๋าใส่ก็ได้10 บาท
บ่มีบ่เป็นหยัง
นี่ เพื่อน
หลวงปู่ชอบ เบาๆ
นี่เอาไป
ครับใส่
<coughs> บาทแรกใส่เงินเด้อ
เอาเก็บบอกได้เหรอ
3 4 ที่ พ่อมาว่านนี่มา เดี๋ยวยังมานี่เดี๋ยวยังมานี่ <coughs> ใส่เงินใส่เงินบาทแรก บ่มีบ่เป็นหยัง
เอามา โอ้เหรอ
บาทแรกใส่เงินเด้อบ่มีว่าไปหยัง
ใส่ตังค์
บาทแรกใส่เงินเด้อ
บ่มีเงิน
บ่มีว่าไปหยัง บอกไปละ บาทแรกใส่เงินบาทแรกใส่เงิน
บาทแรกใส่เงินนะลูกเด้อใครไม่มีก็ไม่เป็นไร
มาเอามา
ไม่ต้องใส่ บาทแรกใส่เงินเด้อลูกเด้อ
โอ้ยสูงกระดาษจับดิ
ลูกใส่
บาทแรกใส่เงิน
ใส่เราบ่ไปหยังบาทแรกใส่เงิน
ใส่แล้วก็ไม่เป็นไรบาทแรกใส่เงินลูกบาทแรกใส่เงิน ไม่มีก็รอบาทที่สองครับ ยังมาบาทแรกใส่เงิน
บาทแรกใส่เงินบาทแรกใส่เงิน บ่มีเงินบ่ไปหยัง
จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันะวันนี้ท่านผู้อำนวยการ ขันทองประชุมชาตินำลูกหลานนักเรียนมาร่วม
มีคนถือบาทเงินวะ
พ่อมันถือ เดี๋ยวคนถามมีผู้ถามรับอยู่
มีคนใส่
ร่วมทำบุญตักบาตรด้วย อนุโมทนาสาธุขอให้บุญกุศลที่ทำ กรรมที่ทำจงประสบความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สม
นับบาท
ปรารถนา ใจดีใจบุญเกินไม่ออกอำนาจเจริญไปบ่มีดอก
จำแล้วมา
ใจดีพระจงบังก็ใจดีใจดี
ไม่ให้เขาอันใช้ไม่ให้เขา
พยอดหลับเป็นพลือครับ เพิ่นมาใส่บาตรคือเก่าครับ <coughs> คือเก่าแข็งแรงคือเก่า
คือเก่าครับ ไม่ได้ครบต้องจอด ยังป่วย
<coughs> อันเครื่องเสียงที่ดังอยู่ในวัดก็เป็นของเพิ่นครับเพิ่นเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นมาแก้บนนะครับ เอ้าช่วงมันแก้บนเด้100,000อันเด้ <coughs>
มาสี่จ้ะ เดี๋ยวมีของคนละเป็นสิหลาย
พญอด
ใกล้ปีใหม่น่ะมีลูกกันหน่อย
ใช่ล่ะ
สาธุ
เอาใช่ล่ะ
กำลังสิมา
บ่โอ้ ลูกกำลังสิมาเอามาหยังล่ะ
เอามาปีใหม่
เอาบ่ โอ้พญอด <laughs> มื้อนี้มาเอาบุญครับมื้อนี้เพิ่นมีว่าจะพาปิ้งไก่จักไม้มื้อนี้ครับจักไม้สัมผัสเนี่ย
พุ่นละประมาณ400พุ่นละ
โอ้นี่ว่าจะพาปิ้งไก่
จ้า
โอ้นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อเพิ่นเป็นเจ้าภาพปิ้งไก่
ได้เนาะกับหุ่น
เสียบคือเก่าครับผม เสียดายกินบ่ได้โอ้เสียดายแห้งอยู่
เป็นยังไงกินบ่ได้
โอ้ช่วงนี้บ่บอกให้ฟังดอก
จะไปหาหมอมาละสิเข้ามาจังได
บ่บอกให้ฟังดอก แม่งครับปิ้งไก่โอ้ยมึงนะครับ
เอ้ยสุดยอด
ไก่ย่างข้าวจี้กับว่าไทย
เบิ่งครับโอ้ยอย่าเว้าหยังแห้งหลาย <laughs> อายเพิ่น เบิ่งนี่เพิ่นมาย่างไก่ครับโอ้ยอาจจะเป็นสองเตาบ่หลาย อาหารไทยเจ้าภาพเพิ่นล่ะครับเพิ่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ <laughs> เอาบรรยากาศปิ้งไก่โอ้ยทางนี้ไฟบ่มีแล้วนี่
มีอยู่ครับกำลังติดกำลังติด
อ๋อกำลังติดโอ้ชะลอชะลอครับ
ชะลอค่อยๆลงไป
เนี่ย
ยิ้มที่ไหนยิ้มมึงยิ้มที่ไหนเจ๊
เพิ่นจักสิยิ้มอีหยังเพิ่นเว้าบ่ออก เออจะสิไปถ่ายดอก <coughs> วันนี้ถ่ายเต็มที่ครับผม มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
อาจารย์ฉันแล้วบ่
โอ้ยท่านได้สันเนี่ยเขาเศร้ากับท่านได้สัน
เอาบ่จัดอาจารย์ให้
ไปหาหมอมาหันอ้วนนี่กินบ่ได้ช่วงนี้
เอ้า นี่บ่
ก็คุมอาหารอยู่ต้องก็
เก้าค่ะมันเป็นเก้ามันกินไก่บ่ได้
เก้าจังไดบ่แม่นเก้าโอ้ยบ่แม่น หาว่าไป
หลายก็เก่า
บ่ได้เปลี่ยนหาว่าไปอายเพิ่น